กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออปเช่นเคยในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Hot Toys Doc Brown จากภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ภาค สาม นั่นเองนะครับผมโอ้โห อันนี้เรียกว่าตกใจยิ่งกว่าตกใจอีกนะครับ เพราะว่าจู่ๆก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ คือแบบเฮ้ย มาได้ยังไงนะฮะ แต่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ โดยราคาเปิดให้พรีออเดอร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันถ้วน ก็จะเท่ากับ Doc Brown ของตัวภาคแรกที่เป็นตัวปกติครับ ราคาจะเท่ากันเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความคุ้มค่าน่าเก็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เลยเลื่อนลงมาเลยเห็นไหมฮะ Doc Brown six Scale Figure by Hot Toys นะครับ Back to the Future Part ทรี ของออกนะครับประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็น คิว หนึ่ง เนาะก็คือมกราคมจนถึงมีนาคมราวๆนี้นะครับ ก็รอกันไปอีกปีกว่าๆนะครับ Your future is whatever you make it, so make it a good one. อ่า อันนี้เป็นคำพูดของ Doc Brown ใช่ไหมอ่าเห็นเขาเขียนอยู่เนาะ ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปนะครับสำหรับภาค สาม เนี่ย ชุดหลักๆ เขาก็จะเป็นธีมแบบออกแนวคาวบอยคาวบอยนะครับ What's in the box นะครับ Newly developed head sculpt อ่า อันนี้หัวปั้นใหม่แล้วนะครับ ในที่สุดเขาก็ปั้นหัวด็อกใหม่สักทีนะครับ สักที เออ หลังจากที่ใช้หัวย้อมมาแล้ว สอง ตัวนะครับ ผมก็คือตัวของภาค สอง แล้วก็ตัวของภาค หนึ่ง นะครับ ตัวภาค สามเนี่ยเป็นหัวปั้นใหม่แบบหมดจดเลย แล้วก็ Movie Accurate Facial Expression โอเค ไม่มีอะไรนะครับ Highly detailed grayish white hair sculpture with cowboy hat and accessories วงเล็บ non detachable หัวนี้นะครับเป็นหัวปั้นที่มาพร้อมกับหมวกคาวบอย ซึ่งหมวกคาวบอยถอดออกไม่ได้ครับผม อะไรกันเนี่ย โอ้แม่เจ้าทำไมทำอย่างนั้นน่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว non detachable เฉยเลยนะฮะ ถอดออกไม่ได้นะ หมวกคาวบอยอันนี้ Body with over thirty points of articulations นะครับ ก็คือมีจุดขยับมากกว่า สามสิบ จุด ความสูงอยู่ที่ราวๆ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ four pieces of interchangeable hands นะครับ ก็มีมือมาให้เปลี่ยน สี่ มือ ซึ่งมือก็ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีนี้มาตรง costume ต่อนะครับ costume ก็มีอะไรบ้างเนี่ย khaki color long coat นู่นนี่นั่น ดูซิมันมีบอกไหมว่ามีหนังเทียม light brown color strip shirt ivory color undershirt อืม แน่นอนครับไม่บอกฮะ ไม่น่าหวังสูงเลยผม นึกว่ามันจะบอกแง้มๆมาบ้างว่ามีส่วนผสมที่เป็นหนังเทียม แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวดูผ่านภาพเอานะครับ Weapons นะครับ อาวุธจะให้มาอยู่ สอง อย่างก็คือ Rifle และก็ Pistol นะครับ Pistol คือปืนพกเนาะ อย่างละกระบอกนะครับ Accessories นะครับ ก็จะมี Miniature Time Machine นะครับ ก็จะเป็นตัว DeLorean เล็กๆ นะครับผม แล้วก็ Pocket Watch นะครับผม แล้วก็ Communicator with Battery นะครับผม แล้วก็ A Figure Stand with Movie Logo and Character Nameplate ตัวนี้นี่ดูคร่าวๆนะครับ ของไม่ได้ถึงกับเยอะมาก แต่ไม่ได้น้อยนะครับ อันนี้ท่านถ้าพูดกันจริงๆไม่น้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ ผมถือว่ากลางๆก็แล้วกัน ถือว่ากลางๆก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าให้เทียบกับมาตรฐานของลายเนี้ยปกติของมันจะมาแบบล้นๆจุกๆเลยไง อันนี้ก็อาจจะดูบางตาไปบ้าง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่บางตา ถ้าเทียบกับลายอื่นนะผมว่ายังไงมันก็เยอะกว่าอยู่ดีนะครับเอาโอเค เดี๋ยวเราคลิกไปดูที่รูปนะครับ ไปกันเลย นี่ อ่า โอเค มันทำไมมันไม่มาเต็มหน้าจอเนี่ย เอ๋แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าโอเค มาเต็มหน้าจอแล้วนะครับ นี่เลยถือปืนไรเฟิลนะครับ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ยิงหมัดใช่ไหม ยิงหมัดได้หรืออะไรเงี้ย เออ เฮ้ย รายละเอียดสวยนะ ตัวปืนอ่ะ คือจริงๆ ดีไซน์มันดีมาตั้งแต่ในหนังแล้วนะครับ คือ Hot Toys ทำมาแจ่มเลยนะครับ แล้วก็ตัวชุดเป็นผ้าครับผม โอ้ สบายใจได้ เออ แต่เขาไม่บอกนะว่าตัวตัวเสื้อมันมีลวดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นใน Final Product เอานะครับ ถ้ามีลวดเนี่ยจะยิ่งดีเลย เพราะว่ามันจะได้ดัดให้มันพลิ้วๆหน่อยได้นะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรูปต่อไปนะครับ นี่เลย ก็จะยังเป็นท่ายิงคล้ายๆเดิมอยู่ ฐานนะครับ เป็นฐานที่ออกมาแนว modern modern ยุคใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นฐานทรงสี่เหลี่ยมเนาะ อันนี้ผมโอเคกับทรงฐานนะครับ อ่ะ ไปรูปต่อไป ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ คล้ายๆเดิมอยู่นะครับ ถือปืนไรเฟิล แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เขาทำเหมือนกับมันดัดงอได้เลยนะ เห็นความพลิ้วของเสื้อนี้มันไหม เออเนาะ เหมือนมันจะดัดงอได้เลย ก็เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นกันอีกทีนึงว่ามันใส่ลวดไว้ข้างในหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งโหยตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆ เมื่อตะกี้ผมบอกว่า accessory ไม่เยอะใช่ไหมครับ ใช่ครับผม มันไม่ได้เยอะมากนะครับ มันกลางๆ แต่ costume นี่เยอะจัดเลย สามารถเปลี่ยนชุดได้ เรียกว่าเล่นได้หลายแบบนะครับ เล่นได้หลายแบบนะ เฮ้ย เจ๋ง ผมถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ผมว่านะ ผมชอบการตัดเย็บชุดนี้มากเลยอะทำออกมาได้ดีมากเลย อย่างไอ้ตะเกียะไอ้ตัวเสื้อคลุมเนี่ย ผมยังเฉยๆนะ ยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยความที่ดีไซน์มันประมาณนั้น แล้ว Hot Toys เองก็ไม่ได้ทำให้มันโดดเด่นมาก แต่กับตัวเสื้อเนี้ย ดีไซน์มันสวยอยู่แล้วครับ แล้ว Hot Toys ทำออกมาได้แจ่ม แจ่มเลย ทรงสวยเลยนะครับ ทรงสวยมากๆเลย ชอบนะครับ ชุดแบบนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ แล้วก็เท่าที่ดูนะ ถ้าเป็นชุดนี้นะ ไม่มีส่วนผสมที่เป็นหนังเทียมเลยมั้งครับ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ ตัวโซ่เนี่ยเดาว่าถ้าวัดจากเป็นงานยุคนี้ของ Hot Toys โซ่น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนกระดุมระยะยาวอาจจะต้องระวังเรื่องที่มันหลุดหายหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าของจริงออกมาแล้ว Hot Toys ให้กระดุมสำรองเยอะๆแบบตัวมาร์ตี้ภาคแรกเนี่ย อันนี้โอเคนะครับ อันนี้โอเคเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องน่าเป็นห่วงนะ ก็หวังว่าเขาจะแถมมาให้จริงๆก็แล้วกันนะครับ นี่ ชอบชอบชอบชุดนี้นะครับ จริงๆมันใส่หมวกมันเข้าท่าหมดเลยนะ มันมันก็โอเคแหละ ก็ไม่ได้ถึงกับ อะไรมาก แต่ ผมคิดว่ามันควรจะต้องเป็น detachable ไหม ควรจะต้องถอดออกได้นะ แอบรู้สึกว่างวดนี้ Hot Toys ไม่ลงทุนยังไงก็ไม่รู้นะครับ กับการที่ทำให้เป็นหัวปั้นแบบเดียวเลยนะครับ คืออ่าโอเคนาทีนี้ผมไม่หวังว่า Hot Toys จะทำให้สองหัวแล้ว คงยากแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยๆช่วยทำเป็นแบบ ระบบแม่เหล็กอะเปลี่ยนผมอะเพื่อที่จะเอาไว้ใส่หมวกได้ ผมว่าอย่างนั้นแจ่มกว่านะ เออ มันดีกว่ามาล็อกตายอย่างเงี้ย มันมันช่วยแบบ มันมันเป็นยังไง พอมันล็อกตายปุ๊บมันเหมือนจำกัดความหลากหลายในการ display อ่ะ อืมผมอยากให้มันทำแบบถอดออกได้มากกว่านะ เออ อันนี้แอบรู้สึกว่า Hot Toys งกไปนะ ในงวดนี้นะครับผมสำหรับเรื่องของหัวปั้นที่มีหมวกติดมานะครับ อ่า รองเท้านี่แน่นอนผมว่าลายปกติรองเท้าเป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดขยับผมว่าไม่น่ามีปัญหา ชุดดูไม่น่าจะจำกัดจุดขยับอะไรเลย ยกเว้นตรงเสื้อโค้ทตรงนี้ที่ผมมองว่า เวลายกแขนมันอาจจะรั้งๆหน่อยนะ มันอาจจะรั้งๆหน่อย แต่ถ้ามันถอดตัวโค้ทนี้ออกได้ การขยับก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ นี่แหละส่วนมากโค้ทพวกนี้มันจะชอบไปติดตรงไหล่ครับกับตรงจักระแร้เวลายกแล้วมันจะติดติดรั้งๆนะครับผม ส่วนเรื่องการเย็บนะครับ stitching ต่างๆ ดีครับผม ดีเลย สวยสมมาตรฐาน Hot Toys เลยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยผมเห็นจุดติแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ภาพที่เห็นชัดกว่านี้อีกทีหนึ่งนะ ผมพอที่จะเห็นจุดติแล้ว อย่างแรกเลยอ่ะพูดก่อนเลยแล้วกัน มือครับผม มือเนี่ยปั้นเส้นเลือดปูดออกมาได้ดีนะ แต่ผมว่ามือแอบดูหนุ่มไปหน่อยนะครับสำหรับตรงมือนะ เออ คือปั้นเส้นเลือดปูดเนี่ยดีแล้ว แต่ว่ามันดูแบบมือมันยังไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่นะ ยังดูไม่ค่อยเหมือนมือคนแก่เท่าไหร่ และเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวมาพูดกัน เพราะว่าเรื่องหน้านี่ผมต้องถกกันยาวหน่อย นี่ยังเท่นะฮะ อย่างเท่ เนี่ยชุดนี้ก็โอเคนะ ชุดนี้ก็โอเคนะ เออ สวยเลยแหละ แต่ผมจะชอบอีกชุดหนึ่งมากกว่านะครับ เออ เป็นแบบสไตล์ชุด แต่ชุดนี้ก็จะเข้ากันกับปืนไรเฟิลนะครับผม โห ปืนไรเฟิลนี่ผมชอบมากเลยอะ มันสวยอะ สวยสวย Hot Toys ทำดีมากนะครับ accessory ชิ้นนี้ คือ accessory เนี่ยไม่ได้เยอะนะ แต่ความอลังการเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยแหละ โดยเฉพาะไอ้ปืนไรเฟิลปืนนี้นะครับผม คือกระบอกนี้คือแบบเอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ นี่ดูดิ มัน มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย มันยาวมากนะ เออ เนี่ยดูดิ โห ผมชอบ ผมหลงรัก detail ปืนของตัวนี้เลยอะ สวยจริงๆนะฮะ แล้ว Hot Toys ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ โอเค ก็หลักๆยังไม่มีอะไรเป็น เป็น ยังไม่มีอะไรแบบหวือหวาสักเท่าไหร่นะ รูปยังจะโชว์แบบอะไรเดิมๆอยู่ อยากเห็นสักรูปที่มันซูมไปที่หน้า จะได้วิจารณ์กันแบบชัดๆนะครับ อ่าเนี่ยอ่ะพูดถึงตัวเสื้อตัวนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมค่อนข้างที่จะชมเสื้ออีกตัวหนึ่งไปค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่เสื้อตัวเนี้ยผมแอบรู้สึกกลางๆ ก็คือด้วยอาจจะเป็นเพราะด้วยหนึ่งดีไซน์ครับ แล้วก็ stitching ที่มัน กลายเป็นว่าเห็นได้ชัดไปว่าตัว stitching มันไม่เข้ากับสเกลยังไงชอบกลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แก้ได้ยากอยู่แล้ว เรื่องการเย็บ stitching รอยเย็บนู่นนี่นั่นเนี่ย มันยากอยู่แล้วที่จะแก้ได้นะครับ ผมยังไม่แทบยังไม่เคยเห็นงานไหนแก้ได้เลยนะ มันจะขึ้นอยู่กับดีไซน์ชุดมากกว่าว่าจะทำให้ตัวอ่า stitching เนี่ยดูเนียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่กับเสื้อตัวนี้เนี่ย อ่าตัว stitching มันดูไม่ค่อยเนียนแล้วก็ดูแบบเรียกว่ามันหลุดสเกลไปนิดหนึ่งนิดนึงนะครับ แต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามเท่าที่ผมเห็นนะครับเออเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยอ่ะตัวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู เวลาเราเห็น stitching อ่ะมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้คือ stitching มันจะดูเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งแต่เสื้อมันเป็นหนึ่งต่อหกไงฮะเออมันก็เลยมันก็เลยอาจจะทำให้ขัดตาบ้างนะครับในการเรื่องดีไซน์ชุดแต่กับคนไม่คิดอะไรมาก มันก็ไม่อะไรหรอก ผมแค่พูดเจาะลึกให้เห็นภาพกว้างๆเฉยๆนะครับผมแต่กับไอ้เสื้อตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะผมมองว่าเขาทำเขาอ่าด้วยด้วยดีไซน์เขานั่นแหละมาเลยซ่อน stitching ได้ดูเนียนกว่านี้นะครับคือตัวนี้สีมันออกสว่างๆหน่อยทำให้เวลาเราเห็นรอยเย็บเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบมันทำให้สายตาเราโฟกัสไปในเรื่องรอยเย็บค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับผมอืม เรื่องการงอข้อศอกงอแขนอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้สบายๆเลย เฮ้ยเออพอมาดูมุมนี้ผมรู้สึกว่าเข้าท่าเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะเรื่องของการจัดแสงแน่เลยที่ผมบอกว่ามือปั้นออกมาหนุ่มเกินไปพอมาเห็นแสงออกสว่างๆหน่อยเนี่ยเออเริ่มเห็นแล้วว่าตัวมือดูแก่จริงๆนะครับเออโอเคงั้นคำติเมื่อกี้ผมยกไปกันแล้วกันนะครับยกออกนะครับก็คือมือปั้นออกมาได้ดูมีอายุโอเคเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการจัดแสงเงาของเรานะเออ นี่อ่าโอเคนี่นี่นี่ได้เห็นแล้ว หนังเทียมชัวร์ๆเลยผมว่าหนังเทียมแง่ๆเลยนะไม่น่ารอดแล้วก็จะมีปืนพกซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า เพราะนั้นเข็มขัดนะครับผมสายสะพายเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ที่สองสายปืนเนี่ยทำใจไว้เลยนะครับ สี่ห้า ปีเนี่ยงอแงและเริ่มงอแงแล้วแน่นอนนะครับผมอืมก็แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกผมว่าช่างบ้านเรามีฝีมือเยอะนะครับก็ อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าหลังจากที่สั่งตัวนี้มาสำเร็จนะฮะพอมันเริ่มเสื่อมสลายไปตรงเข็มขัดเนี่ยเราก็จ้างให้เขาทำแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเนาะ โอเค นี่ชอบนะเอาจริงๆก็พอดูหลายๆมุมก็ชอบนะยิ่งดูไกลๆอ่ะยิ่งชอบเพราะว่าดูใกล้ๆเราจะเห็น stitching มันชัดใช่ไหมพอดูไกลๆแล้วแบบ สวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยนะฮะเออ นั่น <laughs> ทุกคนครับ คิดเหมือนผมไหมครับ ว่าเดี๋ยวอีกในไม่ช้าเผลอๆว่าในปีนี้เผลอๆนะเผลอๆในปีนี้เขาอาจจะเปิดให้ pre-order DeLorean ภาคสามเว้ย เป็นไปได้ปะ เป็นไปได้ปะผมว่าเป็นไปได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเราไม่เคยเห็นตัวต้นแบบของ DeLorean ภาคสามมาก่อน เราเคยเห็นภาคหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันผลิตออกมาแล้ว เราเคยเห็นภาคสองโชว์ในหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ทำออกมาสักที ส่วนภาคสามเนี่ยเพิ่งโผล่มาในปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็คือโผล่มาพร้อมกับเจ้า figure ตัวนี้เลย แล้ว รถคันภาคสามเนี่ยเป็นรถที่น่าเก็บมาก สาเหตุที่น่าเก็บมากก็คือดีไซน์ครับ ดีไซน์มันแตกต่างจากของภาคหนึ่งอย่างชัดเจน เวลาเอามาตั้งคู่กันเนี่ย เราจะแยกออกเลยว่าภาคไหนเป็นภาคไหน มันไม่เหมือนกับการที่สมมุตินะครับเผินๆเนี่ยเราเอาของภาคหนึ่งกับภาคสองมาตั้งคู่กันเนี่ย เราจะแยกไม่ค่อยออกครับ ถ้าเราไม่ดูตรง Mister Fusion ใช่ไหมฮะ จริงๆมันผมไม่แน่ใจมันมีจุดสังเกตอื่นไหมนะครับ อันนี้ไม่นับเรื่องล้อลอยได้นะ สมมุติว่า ถ้ามันอยู่ในโหมดปกติครับมาจอดคู่กันอะ เราจะแยกแทบไม่ออกเลย ถ้าไม่สังเกตตรง Mister Fusion เนาะรถระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองแต่ถ้าสมมุติว่าภาคสองพอพับล้อปุ๊บมันจะดูออกทันทีเลยแหละ ส่วนภาคสามนี่สิ ภาคสามเนี่ยดีไซน์มันจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ มันจะโดดเด่นกว่าใครเขาเพื่อนเลยดูตรงฝากระโปรงก็ได้นะครับ เห็นไหมมันจะมี detail นู่นนี่นั่นยิบย่อยเลย และล้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นสมมติเวลาเอามาจอดคู่กันเฉยๆในกับภาคหนึ่งนะ มันจะดูต่างกันชัดเจนเลย ซึ่ง DeLorean ภาคสามน่าเก็บมากนะครับ น่าเก็บจริงๆ ผมว่ามาแน่ๆเลยอะถ้ามันแบบมัน tease เรามันยั่วเราขนาดนี้นะฮะ เนี่ย <laughs> มาไหมล่ะทุกคนมาไหมล่ะ แล้วเบอร์ๆนะ ถ้ามันทำภาคสามได้ทำไมภาคสองจะทำออกมาไม่ได้ครับ เพราะว่านี่ดูดูข้างหลัง ดูข้างหลังฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมก่อน ซูมได้ไหมเนี่ยเห็นไหม Mister Fusion ก็มี เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะทำภาคสองอยู่แล้วล่ะผมว่านะครับไอ้ล้อพับได้อะ จริงๆ เปิดให้ pre-order ของตัวภาคสองมาก่อนก็ดีนะ แต่ไม่แน่หรอกเพราะเผลอมาทั้งภาคภาคสองภาคสามในปีนี้ผมว่านักสะสมรายเนี้ยเอาจริงนะถึงขั้นล้มละลายได้เลยนะ เออเพราะว่าคันคันหนึ่งเนี่ยผมว่าเนี่ยยังต่ำๆน่าจะ สองหมื่น กว่า สามหมื่น ได้แล้วมั้งฮะ ไม่รู้นะ ราคายุคนี้อาจจะไล่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ได้นะครับ ไม่น่าจะไปถึง สี่หมื่น นะ เพราะว่าไอ้พวก สี่ห้าหมื่น มันราคาตลาดไง มันราคาตลาดที่ถูกแบบดันไปจน peak อันนั้นนะฮะ ผมว่าราคา pre-order เนี่ยไม่น่าจะถึงขนาดนั้น เต็มที่ผมว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่าจนถึง สามหมื่น ราวๆนี้นะครับผม อืม เนี่ยโหอย่างชอบเลยนะฮะอย่างชอบเลย นี่เราเห็นมาร์ตี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวหลังจากพรีวิวตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะมาลุยพรีวิวมาร์ตี้ต่อนะครับผม นี่ เท่จริงๆนะครับ เท่จริงๆเลย นี่เห็นไหมปืนพก รายละเอียดปืนพกก็เฮ้ยสวยสวยเนี่ยมือเนี่ยดูดีเลยอ่ะผมชอบนะมือปั้นดูแก่เลยอ่ะ ก็ยังโพสท่าคล้ายๆเดิมอยู่ คล้ายเดิมอยู่แค่เปลี่ยนเป็นแนวนอน นี่เล็ง เฮ้ย อย่างเท่ เฮ้ย ผมว่าโพสท่านี้เท่มากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวปืนมันจะหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าถือไปนานๆเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ข้อต่อเสื่อมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกัน แต่ผมเดาว่า ปืนอาจจะไม่หนักมากก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่พลาสติกเบาๆนั่นแหละ อย่าไปหวังว่ามันจะเป็น die cast เลยนะครับ เพราะว่า Hot Toys เขาไม่น่าจะลงทุนอะไรขนาดนั้นเนาะ เนี่ย สวยนะ สวยเลย อ่า โอเค อันนี้น่าจะเป็น communicator นะครับผม ทีนี้แหละเราเริ่มเห็นหน้าชัดๆแล้วนะครับ เรามาพูดกัน หน้านะครับ หัวเนี้ยเนี่ย ปั้นใหม่แบบสิ้นเชิงเลย ไม่เหมือนหัวเก่าเลยแม้แต่นิดเดียว ทีเนี้ยครับ ถามว่าผมชอบหัวนี้ไหม บอกไม่ถูกฮะ บอกไม่ถูกเลยอะคือผมชื่นชมนะ ผม appreciate ที่ Hot Toys เขา ปั้นหัวใหม่แบบใหม่หมดจดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาหัวด็อกอ่าของตัวภาคสองหรือภาคหนึ่งเนี่ย มาวางคู่กันกับของตัวหัวด็อกภาคสามเนี่ย ผมกล้าการันตีได้เลยว่า ทุกคนจะเห็นความต่าง เพราะว่ามันต่างกันมาก มันต่างซะจนเหมือนมันเป็นคนละคนนะครับ ใช่ครับ มันเหมือนเป็นคนละคนเลย มันแบบ <laughs> ส่วน อ่ะโอเค ผม appreciate อ่ะ appreciate ในด้านนั้นนะ ในด้านที่เขากล้าปั้นหัวออกมาใหม่ แต่สิ่งที่ผมจะติคือ likeness ครับผม คือความเหมือน เอาอีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้ว Hot Toys คือหัวที่แล้วเนี่ย ความเหมือนสำหรับผมนะ ผมก็กุมขมับแล้วนะ ไอหัวนี้เนี่ย ผมก็กุมขมับไม่แพ้กันเลยครับ คือผมเข้าใจนะว่าเขาพยายามจะ capture likeness จากฉากไหนซีนไหน ผมพอจะนึกออกนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าด็อกเขาจะมีหน้าประมาณนี้ทรงๆนี้อยู่นะครับ แต่ผมว่าไม่เหมือน ผมว่า Hot Toys ทำไม่เหมือน นะครับ เออ expression ถามว่าเป็นยังไงพอไม่ได้อ้าปากหวอแล้ว ผมมองว่าก็ดูโอเคดีนะครับ ดูโอเคดีสำหรับ expression นี้ผมว่าไม่แย่นะสำหรับการสื่อสีหน้าอารมณ์ในหัวเนี้ยไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ แล้วก็ปั้นหน้าแก่ไหมรอยเหี่ยว ผมก็เห็นชัดเจนนะว่าเขาแก่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมว่าไม่เหมือนอะ สำหรับผมนะ ผมมองว่าไม่เหมือน หัวนี้สอบตกเรื่อง likeness หรือว่าความเหมือนอีกแล้วอะอืมสำหรับผมนะสำหรับผมนะ อันนี้หลายคนอาจจะชอบก็ได้ แต่สำหรับผมผมมองว่าสอบตกนะครับ หัวนี้ อืม นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆ Hot Toys เขาก็ทำมาแล้วไม่รู้ว่า Final Product เขาจะแก้ให้มันดีกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ไหนๆเขาทำมาแล้วก็อย่า drop ไปกว่านี้ก็แล้วกัน เพราะว่าไม่แค่นี้ก็ไม่รู้จะว่าให้หนักหนาสาหัสกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะครับ อืม คือ มันไม่ได้อะมันไม่ได้เลยความเหมือนหัวนี้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับหัวด็อกเนาะ โอเค ส่วน Communicator รายละเอียดดีมากนะครับ เห็นไหมเนี่ย เออ หุยชุดข้างในแบบตัดเย็บรายละเอียดดีมากเลยผมชอบมากเลย เห็นแล้วและคอเขาดูย่นเป็นคอแบบคนแก่แบบสมจริงมากนะครับ ส่วนผมก็เป็นผมปั้นก็โอเคนะครับ โอเค ผมปั้นแบบนี้ อ่า นี่เลยมาแล้วนะครับผม หลักๆเนี่ยพอดูภาพรวมแล้ว ถ้าให้เทียบกันในไลน์ของ Back to the Future เองอะของมันค่อนข้างน้อยครับ แต่ถ้าให้วัดตามมาตรฐานของ Figure Hot Toy เนี่ย นี่ถือว่าเป็นให้ของมาค่อนข้างพอสมควรเลย คือไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ของน้อยจัดเลยหากเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ให้มากำลังพอดีก็แล้วกันพูดอย่างนี้นะฮะกำลังพอดีนะครับ หลักๆนะครับผมเราเห็นนะครับมีอะไรบ้าง มีชุดมาให้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมชอบชุดนี้มากๆนะครับ ผมชอบจริงๆ แล้วก็มีปืนไรเฟิลมีปืนพกนะครับผมแล้วก็มี communicator มีตัวนาฬิกา มีตัว miniature ที่เป็นเดลอเรียนนะครับผมอ่าซึ่งเฮ้ยรายละเอียดสวยนะ สวยเลยชอบนะครับ มือมาให้เปลี่ยนสี่มือ แล้วก็ฐาน ซึ่งฐานเนี่ย อย่าหาว่าผมเรื่องมากนะ ผมขอติได้ไหมฐานเนี่ยทรงดีแล้วนะครับ เป็นฐานแบบ modern modern แล้ว แล้วเผลอๆเนี่ยเดานะเดาว่า plate ชื่ออาจจะเป็นสีเงินก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีเงินจริง ผมจะดีใจมาก แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะแอบน้อยนิดนึงนะ แต่ที่ผมไม่ชอบเลยรู้ไหมคืออะไรฮะ ลายสกรีนบนฐานครับผม มันแบบ โอเค ของจริงอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูจากภาพเนี่ย cheap มากเลยอะดูราคาถูกอะดูเหมือนพวกงานนอกลิขสิทธิ์อะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า มันเหมือนงานนอกลิขสิทธิ์เลยอะเหมือนงานไม่ได้ลิขสิทธิ์เลยลายสกรีนฐานนะมันดูแบบ มันดู cheap ยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับผมนะ เออเออก็ประมาณนี้กันละกัน ประมาณนี้กันละกันอ่ะโอเค เดี๋ยวทีนี้มาตัดสินนะครับสำหรับ Hot Toys Doc Brown เวอร์ชัน Back to the Future ภาค สาม ในราคา Pre-order เก้าพัน บาทถ้วนๆนั้น ผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมอ่าให้อยู่ที่โดนนะครับ เป็นโดนแบบเฉียดเฉียดเกือบเกือบจะไม่โดนด้วยนะฮะ เนื่องมาจากผมมองเห็นข้อติค่อนข้างพอสมควรหนึ่งเลยนะที่ผมติด ติดเลยอะที่แบบรู้สึกว่า อืม Hot Toys ไม่น่างกนะก็คือ หัวครับ หัวเนี่ยควรจะต้องทำแบบถอดหมวกได้ทำแบบมาร์ตี้ภาคสองสิใช่ไหมอย่างนั้นน่ะเออ แล้วราคา pre-order มาร์ตี้ภาคสองไม่เห็นแพงขนาดนี้ด้วยซ้ำแต่แต่เข้าใจได้ มันเปิด pre-order ในยุคเมื่อหลายปีก่อนนะนะ แต่นั่นน่ะทำไมเขาทำได้ แล้วทำไมกับอ่า Doc Brown ตัวนี้ทำไมทำไม่ได้นะฮะ อันนี้ไม่เข้าใจ นี่แหละที่ผมติดนะครับ คือพอวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มารู้สึกว่าจุดนี้มันน่าติมากๆเลยเนาะ ทีแรกก็ว่าจะปล่อยผ่านแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ มันมันเป็นจุดที่ไม่ควรจะต้องงกนะครับ กับเรื่องการถอดหมวกเนาะ แล้วก็เรื่องของ stitching ต่างๆ ผมมองว่ามันเป็นธรรมดา มันแก้ได้ยากนะครับ อาจจะมีเรื่องขัดขัดตาบ้างนิดหน่อย ก็ไม่อยากติอะไรมากสำหรับเรื่องชุดนะครับ แต่ที่จะตินอกเหนือจากตรงถอดหมวกไม่ได้แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการปั้นหน้า การปั้นหน้านี้แบบ เนาะ อ่ะโอเคแหละ แล้วก็อ่า appreciate ในเรื่องของที่การที่เขาเปลี่ยนหัวใหม่ให้แล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ได้บ่นตรงส่วนนั้นนะ รู้สึกว่าดีที่เปลี่ยนหัวให้ใหม่ แต่ก็จะขอบ่นในส่วนที่ว่าอุตส่าห์ทำหัวใหม่ทั้งที ทำไมงานมันแบบไปเหมือนใครก็ไม่รู้นะฮะ เออ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ฐานลายสกรีนฐานผมว่าดู cheap มาก อันเนี้ยผมติแบบหนักเลยแหละ ผมติหนักเลยแหละสำหรับลายสกรีนฐานนะ รู้สึกแบบ มันอย่างกับงานพวกงานนอกลิขสิทธิ์ราคา สามสี่ พันเลยอะสกรีนฐานแบบเนี้ย เออ นะฮะ นั่นแหละ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าของมันมีมาให้พอสมควร มีชุดมาให้เปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ราคา เก้าพัน เนี่ยผมถือว่ารับได้นะสำหรับของที่มีมาให้ แล้วก็มันมีความใหม่หมดจดหมดเลยครับ มันไม่ซ้ำกับตัวก่อน เอาเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมชอบในความที่มันเป็นแบบใหม่ในทุกๆมิติของตัวนี้มากกว่าของ Doc ภาคแรกอีกนะ คือ Doc ภาคแรกเนี่ยมัน มันย้อมหัวภาคสองมาไงผมเลยค่อนข้างที่จะติตรงนั้นหน่อยนะครับ ผมก็เลยจะรู้สึกว่าชื่นชมของตัวภาคสามในแง่ที่ว่ามันใหม่หมดจด แต่ถ้าถามว่ามันดีกว่ากันของตัวภาคหนึ่งไหม ถ้าให้เทียบกันหมัดต่อหมัดผมว่า พอๆกันนะครับ พอๆกัน แล้วแต่คนชอบว่าชอบภาคไหนมากกว่า แต่ว่าถ้าให้ผมจัดเกรดเนี่ยมันก็มีความดีงามอยู่ในลักษณะที่ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวภาคหนึ่งมันจะมีภาษีมากกว่าหน่อยตรงที่ว่าของแถมมันเยอะมาก และเขายังมีให้เลือกแบบทั้งปกติและแบบ Deluxe นะครับ ส่วน Doc Brown ภาคสามตัวเนี้ยไม่มีให้เลือกนะครับ มีแค่แบบนี้แบบเดียวเลย เพราะว่าปกติเนี่ยถ้า Hot Toys จะเปิดให้ pre เป็นแบบ Special Edition หรือว่า Deluxe เนี่ยเขามักจะเปิด Pre-order ให้แบบในวันเดียวกันพร้อมๆกันเลย คือเขาจะลงโพสต์แบบไล่เลี่ยกันในเวลาไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงนะครับ คือเขาจะลงพร้อมๆกันเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านไปเป็นวันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วแน่ใจแล้วนะครับ ว่าไม่น่าจะมี Special Edition หรือว่า Deluxe Version ในในเร็วๆนี้ก็แล้วกัน เออ ไม่น่าจะมีนะ ในขณะนี้นะครับผมก็ให้เป็นโดนแบบเฉียดๆจะไม่โดนไปนะครับผมก็ สำหรับสาวก Back to the Future ก็ยังเป็นตัวที่น่าเก็บ และก็แนะนำให้เก็บอยู่เพราะว่าคราวนี้เขาออกมาเป็นคู่เลยไง มีทั้ง Doc Brown มีทั้ง Marty McFly แล้วเผลอๆอนาคตจะมีเดลเลียนภาคสามอีก ผมถือว่ามีแค่ สามอย่างเนี้ย ปิดจบลายภาคสามได้แล้ว อืม ยกเว้นจากว่าในอนาคตเขาจะทำแบบอ่าเจนนิเฟอร์ทำนู่นนี่นั่นตัวละครรองมาอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตไป แต่ผมมองว่ายังดูเป็นไปได้ยากอยู่ ยังเป็นไปได้ยากอยู่นะครับ เพราะว่า แค่มันเอาตัวหลักมาได้เนี่ย ผมก็ถือว่ามหัศจรรย์แล้วนะสำหรับ Hot Toys อะยังอึ้งไม่หายเลยนะครับเอาโอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปพักจิบน้ำสักครู่หนึ่งแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปพรีวิว Marty McFly นะครับ ยังไงก็เตรียมขนมเตรียมน้ำอะไรกันไว้ให้ดี เดี๋ยวจัดเต็มกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมจะมีการแกะกล่องงาน bust life size แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเป็น Terminator ที หนึ่งพัน นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Terminator ภาคสองนะครับ เป็นงานปั้นราคาหลักแสนเลย ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนั่นแหละ เจอกันนะครับ ขอพักก่อนแป๊บนึงนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย